มาแล้วนะคะสำหรับโปรรถใช้งาน จะมีคันไหนรุ่นไหนตัวไหนกันบ้างเดี๋ยวเซลติ๋วพาไปชม มาด้วยคันแรกค่ะ คันนี้เป็นรถเพลาลอย ทุกหนักได้ถึง ห้า ตัน เป็นโตโยต้ารถปี สองพันยี่สิบ บอกเลยว่าราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และเป็นคันนี้ค่ะ สายรถตู้เย็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทสำหรับรถตู้ทึบนะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน หรือจะเป็นคันนี้นะคะ รถตู้ทึบเหมือนกันรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หรือจะเป็นตู้เย็นคันนี้นะคะ เป็นรถปีใหม่ๆค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน และคันนี้ก็ยังเป็นรถตู้เย็นนะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ และคันนี้นะคะ คันสุดท้ายก็ยังรถตู้เย็นเหมือนเดิมค่ะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ราคา ห้าแสนแปดหมื่น บาทค่ะ หรือนะคะ ตอนเดียวโฟวินของเราก็มีให้เลือกหลายแบรนด์ไม่ว่าจะเป็น Toyota Ford หรือ Isuzu บอกเลยว่าราคาเริ่มต้นแค่ สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นเอง หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมรถได้ที่นอบออโต้คาร์ของเรา นอบที่มาพอคุณภาพซื้อรถซื้อความสบายใจต้องนอบเท่านั้น หากไม่สะดวกเดินทางไม่เป็นไรค่ะ เรามีบริการฝากเซ็นสัญญาและส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านหรือจะจองโปรออนไลน์มาก็ได้นะคะ จอง หนึ่งพัน เราลดให้ทันที หนึ่งหมื่น บาท